twin planet dot com นะครับเข้ามาที่นี่ได้ณเดี๋ยวนี้เลยนะครับท่านจะได้เห็น หน้าเว็บที่ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสามารถที่จะนำพาท่านเข้ามาสู่โลกของเรานะครับตั้งแต่ ในมือถือแล้วก็ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ สเปคอาจจะต้อง high นิดหน่อยนะครับต้องเป็นมือถือในรุ่นสมาร์ทโฟนที่เป็นรุ่นปัจจุบันนิดหนึ่งเพราะว่าเราเน้นเรื่องความเสมือนจริงความสวยงามเพราะนั้น
ค่ะ
สเปคของคอมพิวเตอร์อาจจะต้องสูงสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ เชิญหน้าต่อไปเลยครับ ครับบรรยากาศที่ท่านจะได้เห็นเดี๋ยวท่านจะได้ดูจาก วี ที อาร์ ของเราด้วยนะครับคือ Twin Planet เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปโดยมีตัวตนของตัวเองนะครับการ register เข้ามาเนี่ยจะมี ระบบ register ที่ท่านสามารถที่จะเลือก character ของท่านได้
ค่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนใส่หมวกใส่แว่นหรือจะเปลี่ยนเป็นอีกเพศหนึ่งก็ทำได้
อ้าวนั่นไง
นะครับคือแล้วแต่เลยนะครับเพราะนั้นการ
<laughs> ดิฉันกำลังจะถาม ค่ะ
login ด้วยระบบ Gmail ของเราเนี่ยคุณสามารถที่จะผ่านเข้าไปสู่ระบบ Avatar System ของเรานะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถท่องโลกใบนี้ได้ง่ายๆละนะครับ นี่นะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินเข้ามาในพื้นที่ที่เมื่อกี้คุณกวางพูดถึงนะครับก็เป็นบรรยากาศที่สามร้อยหกสิบองศาคุณสามารถที่จะควบคุมบรรยากาศในการมองของคุณได้แล้วที่สำคัญคือเมื่อเข้าไปอยู่ในร้านค้าหรือเข้าไปอยากจะคุยกับเพื่อนคุณได้เห็นสิ่งเหล่านั้นแบบเรียลไทม์สามมิติสามร้อยหกสิบองศาจริงๆนะครับสามารถแชทได้สามารถพูดคุยได้โดยใช้เสียงนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นระบบที่เราเราพัฒนามาค่อนข้างต่อเนื่องนะครับวันนี้เนี่ยถ้าท่านไม่แน่ใจนะเข้าไปที่เว็บไซต์จะเห็นร้านค้าที่อยู่ในนั้นแล้วหลายๆร้านนะครับจะเข้าไปดูในพื้นที่ภายในเขาได้เลยนะครับแล้วได้เห็นสินค้าด้วยนะครับมีระบบเรื่องของการซื้อขายออนไลน์นะครับวันนี้เราเชื่อมต่อ
ค่ะ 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 ค่ะ
Payment Gateway กับทาง เอส ซี บี นะครับในอนาคตเนี่ยคือวันนี้เนี่ยเราเข้าใจนะครับว่าเรื่องของ
อืม
Cryptocurrency มาแรง
ค่ะ
นะครับแต่ด้วยกลต.และแบงก์ชาติก็ยัง
เพิ่งประกาศออกมาเลย
ก็ยังมีตรงนี้อยู่นะครับวันนี้เนี่ยเราเตรียมระบบเพื่อความพร้อมให้ทุกอย่างทางภาครัฐเนี่ยเปิดให้โอกาส
ค่ะ
ภาคเอกชนเข้าไปดำเนินกิจกรรมแล้วก็การซื้อขายผ่านเรื่องของคริปโตเคอเรนซีได้จริงจังนะครับเมื่อนั้นนะ Twin Planet เราก็มีความพร้อมเช่นกันที่เข้าไปสู่จุดนั้นครับผม
เยี่ยมเลยค่ะ ฟังอย่างนี้แล้วก็ยิ่งเกิดความมั่นใจมากขึ้นเนาะจากดรต้นนะ หลายๆคนก็อาจจะกำลังสงสัยว่า เอ๊ะ Metaverse มันจะใช้งานได้จริงเหรอ แต่ว่าเว็บไซต์เราต้องบอกเลยว่าเสร็จและสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ทันที แล้วก็ขั้นตอนการ Register ก็ง่ายมากๆนะคะ